นี่ครับมานั่งแต่งสวนที่นี่อีกแล้วครับนี่วันนี้มีเครื่องมือ โอ้โห ที่สวนสมุยบ้านสระเกศครับโอ้โหนะฝนตกเลยโอ้โหฝนตกเต็มที่ครับนี่โอ้โห บรรยากาศโอ้โหครับนี่บรรยากาศฝนตกครับนี่ โอ้โหฝนตกเต็มที่ครับนี่ โอ้โห โอ้ ฝนตกเต็มที่นอนอยู่ถนนอยู่โน่นครับ รถวิ่งอยู่โน่นโอ้โห บรรยากาศเต็มที่เลยนี่ โอ้โห นี่ครับดูชุดแต่งสวนนี่ชุดแต่งสวนยืมทำอะไรไม่ได้วันนี้ไม่ต้องก่อไฟครับเนี่ย เยี่ยมครับ ไม่ต้องก่อไฟนี่ใส่หน้ากาก นะ เยี่ยมเลยนี่มีถุงมือด้วยถุงมือสองข้างเลย นี่ถุงมือสองข้าง เดี๋ยวโอ้โหเจ๋วเลยเนี่ย โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลย นะ นี่ครับ ยุงทำอะไรไม่ได้ นะกันฝนด้วยครับกันฝนด้วย นะเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะโอ้บรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำมากนะมาเที่ยวชมกันได้ครับนะโอ้สนุกครับนะ วันนี้กางเต็นท์6 เมตรครับ4 เมตรคูณ6 เมตรครับนี่ เต็นท์ใหญ่ครับนะ เต็นท์ใหญ่นะ โดนฝนเข้าไปย้วยเราไปหน่อยแล้วนะโอ้โหนี่ครับนี่ครับขอเดินชมดู บรรยากาศโอ้โห นี่ครับเดี๋ยวบรรยากาศด้านนี้ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ บรรยากาศโอ้เยี่ยมเลยนะ เจ๋วเลย นะ เจ๋วเลยครับนี่รถวิ่งอยู่นะครับรถวิ่งอยู่ที่ถนนนะ รถวิ่งอยู่นะ อยู่ไม่ไกลถนนครับโอ้โหบรรยากาศดีมาก นะ มาเที่ยวชมกันดูได้สนุกครับนะวัน นะ โอ้ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอ้ครับ โอ้โห โอ้แจ๋วแจ๋วเลย แจ๋วเลยครับในแจ๋วเลย ครับ ครับ นั่งดูรถที่ถนน เดี๋ยวรถวิ่งนะ เดี๋ยวต้นมะพร้าวโอ้ โหเยี่ยมเลย นะฝนตกเลย ฝนตกอีกสักพักนะถึงจะหยุดครับโอเคครับนะ โอ้โหเยี่ยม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 ครับนะ เยี่ยมครับนะ นะสวยครับบรรยากาศดีครับนะ ทิวทัศน์สวยครับนะ โอ้ นี่ครับฝนแรงสนิทแล้วโอ้โหตกแป๊บเดียวครับเนี่ย ฝนที่สมุยตกแป๊บเดียวหยุดหยุดครับเนี่ยแรงสนิทแล้วโอ้โห ไม่ชมบรรยากาศนอกเต็นท์ครับโอ้โหนี่ครับ โอ้โหเต็นท์ยุบไปเลยเต็นท์ยุบไปหน่อยเลยโอ้นี่ครับนี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวไปวิ่งที่ถนน โอ้โห สุดยอดมาก สวนสมุยจุดชมวิวมุมสูงบ้านสระเกศครับสวย โอ้โห นี่สวนสมุยบ้านสระเกศครับอันนี้ โอ้โหบรรยากาศดีมาก สวยครับ มาชมต้นไม้ต้นอะไรโอ้โห สวยมาก สวยมากครับสวยมาก โอ้โหนี่ครับ บรรยากาศฝนตกฝนตกใหม่ๆ นี่ ดูน้ำเกาะที่ต้นยอดหญ้าเลยนะโอ้โห นี่ โอ้โห โอ้โห เยี่ยม เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สวย สวย นะอากาศสดชื่นบรรยากาศดีมากๆครับ อากาศสดชื่นครับนะ มาเที่ยวชมกันได้ครับนะ โอ้โหเยี่ยมมาก โอ้โห เยี่ยม นะเยี่ยมครับ นี่ครับ นี่แว่นตาใหม่นะ แว่นตาใหม่ตัดแสงสีฟ้าได้ด้วยโอ้โห ซื้อมาจากต่างประเทศครับ นะ จากซื้อจากต่างประเทศราคาไม่แพงครับราคาถูก แต่ดีครับนะเยี่ยม นะเยี่ยมมาก นะสวยครับนะโอเคนะ เยี่ยมมากใส่ชัดแจ๋วเลยครับนี่แว่นสายตาครับนะ แว่นสายตาครับนี่ นะ แว่นสายตา ชัดแจ๋วเลยโอ้โหเยี่ยมมากเยี่ยมมาก นะ โอเคครับมา ยังไงก็ไว้มาเที่ยวชมมันที่เกาะสมุยได้ครับนะ นะ เดินเที่ยวชมสวนครับ นะโอเคครับนะเยี่ยมครับเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นะ โอ้ บรรยากาศดีมากๆสดชื่นชุ่มฉ่ำนะ โอเคครับอ่ะ นักท่องเที่ยวโอ้ นักท่องเที่ยวพอฝนแล้วก็นั่นเลย นะ รีบรีบวิ่งเที่ยวกันเลยรู้สึกว่ามันจะสวยครับบรรยากาศดีมาก โอ้โห แล้วก็ทำไปทางนั้นไปเรื่อยครับนะ นะทำทางโน้นไปเรื่อย นะเตียนเดินสบายครับวันนี้เดี๋ยวถางตา แต่งสวนไปด้วยแล้วก็เตียนนะ เดินสบายนะเดินสะดวกครับนะโอเคครับมาเยี่ยมครับเยี่ยมครับนะมาเที่ยวชมกันนะ นะ โอเคครับมาๆ